สวัสดีครับ วันนี้กลับมาดูกันในตอนย่อยที่ 7.3 กันแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Paypal ตอนนี้จะเสนอเรื่องค่าธรรมเนียมของ Paypal ครับผม ใน Paypal เนี่ยเขาให้เราใช้ฟรีนะครับ แต่ก็มีค่าธรรมเนียมบางอย่างที่เราควรรู้ครับ ทีนี้ผม search Google ครับ หาค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวกับผู้ขายนะครับ ก็คือเราเป็นฝั่งรับเงินเราเป็นคนขายนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 ส่วนแรกนะครับก็เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ เมื่อลูกค้ากดชำระเงินเนี่ยทางเว็บไซต์ก็จะหักไปที่ 4.4% นะครับ บวกกับ 11 บาทนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราที่ไปผูกไว้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าโอนเกินยอด 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยก็ฟรีครับ แต่ว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยก็ต้องเสียเงินนะครับ ทีนี้เราจะดูรายละเอียดนะครับว่าก็ดูรายละเอียดการคิดค่าธรรมเนียมครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ในนี้ก็จะบอกอีกทีครับว่า 4.4% เนี่ย เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ประเทศอื่นก็จะเปลี่ยนแปลงตามค่าเงินก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ 11 บาท เช่นนะครับ เช่น สมมติว่าลูกค้ากดซื้อของเรา100นะครับ ก็จะหักไป 4.4% นะครับ ก็คือหักไป 4 บาท 40 สตางค์ครับ แล้วก็บวกเพิ่มอีก 11 บาทนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 15 บาท 40 สตางค์ครับ จากยอด 100 บาทที่ทาง Paypal จะหักของเราไปนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็ search มาครับว่าไทยนะมีการคิด rate อยู่ที่ 4.4% นะครับ